กับเพลงนี้เลยนะคะน่ารักแบบนี้แล้วรักเปล่า
Alright, ladies and gentlemen,
ข่าวเลยค่ะทำงานเลยนะคะอ่ะปรบมือดังๆเป็นกำลังใจนะคะให้กับคุณธินภัทรปัญจมหาลาภด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
อะไรนะคะถ้าไม่ทำเดี๋ยวเรา
มีน้องๆนะครับ กลุ่ม New Gen ของชลบุรีเราเนี่ย ได้มาช่วยเหลือผมนะครับ ได้มาช่วยในการทำงานครั้งนี้ ให้น้องๆเนี่ย ได้มาร่วมงานเต็มตัวเลย คือไม่ให้มาช่วยงานนะครับ ผมมอบ ภารกิจตรงนี้ให้เลยมอบสมัครชุดใหม่เนี่ยได้ตั้งใจทำงานนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยพี่คิดว่าอยากจะให้สมาคมอ่ะ เป็น ในของกีฬาอีสปอร์ตระดับประเทศนะครับ ก็ขอฝากไว้ให้น้องๆตั้งแต่ทำงานต่อไป แล้วก็ทางพี่สองคนเนี่ย
ฝากฝังเอาไว้อย่างดีนะคะ ท่านตอนนี้เรียกท่านนายกได้แล้วอย่างเต็มภาคภูมินะท่านนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตจังหวัดชลบุรีของเรานะคะ
กีฬา อีสปอร์ตจังหวัดชลบุรีของเรานะครับวันนี้ พี่ๆส่งไม้ต่อให้น้องๆนะฮะในการทำงาน อีสปอร์ตของจังหวัดชลบุรี
บอกว่าตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็อยากจะมาแถลงข่าวมากเพราะอะไรที่จะมาพูดถึง e-sport นะครับ อยากจะ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ
ใน Facebook อยู่นะครับ ก็ถือว่า เมื่อกี้มีคนบอกว่าเอาแค่ชั่วโมงเดียว ให้ผมพูดแค่ชั่วโมงเดียวครับก็ ยินดีครับยินดี ยินดีที่ได้มาร่วมกับการเปิดตัว ในการแข่งขัน e-sport ขึ้นที่พัทยานะครับที่นี้ท่านรองประธานบอกว่า กีฬา e-sport นี่ไม่มีข้อมูลเลยนะครับท่านรู้อย่างเดียวก็คือตะกร้อต้องตามให้ทันถ้าตามเด็กไม่ทันเนี่ยนะครับภรรยาก็จะตามแทน <laughs> ครับก็ยินดีครับ
เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับอย่างที่ท่านประธานได้บอกว่าตอนนี้ทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือนะครับวงการ e-sport มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ยังขาดพื้นที่ ยังขาดพื้นที่ที่เขาจะไปต่อได้บางคนเล่นเก่งมากนะครับบางคนเล่นเก่งมากตามพื้นที่ต่างๆเขาเรียกว่าในซอยตามหลักสามารถนะครับในเรื่องของกีฬา e-sport ซึ่งไม่ใช่แค่ ROV แล้วก็ยังมีกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ในส่วนของสามเกมนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่นี้นะฮะอนาคตอาจจะมีเพิ่มนะฮะสามเกมก็จะประกอบด้วย ROV แหละเป็นหลักนะครับเพราะเป็นที่นิยมสูงสุดนะครับถัดมาและกีฬา เยาวชนแห่งชาติที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีในปีหน้านะครับเราก็จะมาคัดตัวในเวทีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนนี้เรา
นะคะก็มีทั้ง หญิงล้วนชายล้วนแล้วก็แบ่งทีมผสมด้วยนะคะตอนนี้ยอด ยอดสำหรับที่ได้รับความสนใจ
ด้วยกีฬา ROV ในครั้งนี้นะครับก็เราก็จะคัดตัวนักกีฬา หลักตอนนี้จากเจ็ดเราเพิ่มมาน่าจะเป็นสิบหลักนะครับเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็พอขยายโอกาสนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่นะสิบสาม